บาทแข็งจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วทะลุตั้งสูงสุดในรอบ 19 เดือนแล้วขายข้าวก็ขายยากจนกระทั่งในที่สุดต้องออกมาบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยนะขายข้าวลำบากอย่างเงี้ยมันจะไปส่งออกได้ยังไงแบงก์ชาติจะว่ายังไงนะครับเตือนกันมาแล้วครับสำหรับคนส่งออกข้าวนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยเมืองไทยประกันชีวิต
บาทแข็งจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วทะลุตั้งสูงสุดในรอบ 19 เดือนแล้วขายข้าวก็ขายยากจนกระทั่งในที่สุดต้องออกมาบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยนะขายข้าวลำบากอย่างเงี้ยมันจะไปส่งออกได้ยังไงแบงก์ชาติจะว่ายังไงนะครับเตือนกันมาแล้วครับสำหรับคนส่งออกข้าวนะครับ ท่านผู้ชมครับ คุณเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าช่วงนี้เงินบาทนั้นแข็งจริงๆคือแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนับตั้งแต่ถ้าจับสัญญาดีๆเนี่ยตั้งแต่ 16 สิงหาคมเรื่อยมาจนถึงเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดวันนี้นะครับท่าทางก็จะแข็งต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแรงซื้อสุทธิของหุ้นไทยโดยเฉพาะต่างประเทศเมื่อวันศุกร์เนี่ยเข้าไปถึงแสนกว่าล้านบาทเลยนะครับแต่เรื่องนี้มันมากระทบของคนส่งออกข้าวแล้วนะครับร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะฮะแกพูดบอกว่าตอนนี้เงินบาทมันสุดจะผันผวนจริงๆต้องใช้คำว่าสุดเลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ผู้ส่งออกข้าวเนี่ยทำงานได้ยากลำบากครับไอ้คำว่าทำงานได้ยากลำบากคือฮะมีข้าวก็ขายยากไอ้พอมีข้าวเลยตั้งราคาก็ตั้งยากไอ้ขั้นขายไปแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีใครซื้อไอ้ขั้นไปประมูลแล้วก็ปรากฏว่าชวดก็คือว่าประเทศอื่นเนี่ยเงินเขาไม่ได้แข็งเหมือนอย่างเงินเราขนาดนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเขาเลยได้ชนะการประมูลไปนะฮะนี่คือ 3-4 อาการตอนนี้ที่เกิดขึ้นจากบรรดาผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับการตั้งราคาตั้งไม่ได้เงินบาทเองผันผวนแบบขาขึ้นแรงๆนะครับผู้ส่งออกข้าวก็เลยปรากฏว่าตอนนี้ต่อให้ไปตั้งราคาเป็นดอลลาร์แต่ปรากฏว่าเงินบาทแข็งขนาดนี้นะฮะจากก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 35 36 ตอนนี้ไป 33 กว่าคือที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม6 กันยายนนี่นะฮะ33.49 บาทท่านผู้ชมครับเคยเห็นไหมฮะ6 กันยายน 33.49 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนี่คือเงินบาทที่แข็งค่าที่สุดในรอบ 19 เดือนและถ้าถอยกลับไป 1 เดือนก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาถึง 6 กันยายนก็คือวันที่เท่าไหร่ฮะ6 สิงหาคมวันนั้นยัง 35.49 บาท 1 เดือนผ่านมาถึง 6 กันยายนอยู่ 33.49 เท่ากับว่าอะไรครับเดือนเดียวเงินบาทขึ้น 5.6% จะไม่ให้ร้องจากได้ยังไงนะครับ ทางด้านของนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็เลยบอกว่าตอนนี้คือถ้าจะไปเสนอราคาเนี่ยนะครับก็ไม่กล้าเสนอนะเพราะเสนอไปเนี่ยมันคือเรียกว่าราคาเนี่ยออกทะเลไปเลยแล้วนะฮะคือไม่รู้จะเสนอยังไงแถมราคาที่เสนอยังไงก็ต้องสูงกว่าตั้งสูงกว่าคู่แข่งเพราะว่าไงทราบไหมเราขายดอลลาร์แล้วตอนนี้เจอบาทแข็งยังไงก็ตั้งสูงกว่าเพื่อชดเชยเวลาทอนกลับมาเป็นบาทที่ตอนนี้มันแข็งนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณเจริญยังบอกว่าเนี่ยค่าเงินบาทเมื่อ 3 อาทิตย์เนี่ยกับวันนี้เนี่ยนะครับคนละเรื่องกันเลยนะฮะแข็งขึ้นมาตั้ง 7-8% บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 3 สัปดาห์ที่แล้ววันนั้นเนี่ยขาย600 เหรียญผ่านมา 3 สัปดาห์วันนี้ต้องตั้งอีก60 ดอลลาร์กลายเป็นว่าต้องขาย660 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อตันนะครับเพราะว่าเงินบาทนี่แข็งค่ามากขึ้นและที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับคือเงินสกุลอื่นๆที่อยู่ในเอเชียอาเซียนด้วยกันเขาไม่แข็งด้วยนะฮะ กลายเป็นว่าเงินบาทนี่แข็งเอาแข็งเอานะครับแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐในวันที่หุ้นไทยกระโดดขึ้นไปถึง38จุดจำได้ไหมเมื่อวันพฤหัสนั่นนะฮะนั่นเป็นเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐและเป็นสกุลเงินบาทที่แข็งค่ามากที่สุดในเอเชียคือเจอคำว่ามากที่สุดในเอเชียก็สลบแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นเลยเนี่ยนะครับก็เลยทำว่าคือถ้าคิดดูนะเอาคิดง่ายๆเลยนะฮะ ร้อยตำรวจโทเจริญ เหล่าธรรมทัศน์แกบอกงี้เลยนะครับว่าในเมื่อเขาไม่ขยับแต่เราจำเป็นต้องตั้งราคาสูงเพราะว่าเงินบาทเราแข็งอย่างเงี้ยเราก็ขายไม่ได้ดูอย่างอินเดียครับเขา83รูปีต่อดอลลาร์สหรัฐและเขานิ่งอย่างนี้เลยรูปีเขาไม่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเฉพาะคิดค่าเงินนะเอาแค่ค่าเงินอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ค่าข้าวหรือว่าต้นทุนของการตั้งราคานะ เราจะแพงขึ้น 50-60 ดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าวหอมเนี่ย100 ดอลลาร์เนี่ยนะครับยังไงก็ขายไม่ได้นะฮะนี่คืออาการของถึงได้บอกเลยครับว่าเวลาทุกคนเข้าใจเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมฮะเวลาทำไมเวลาบาทแข็งเนี่ยส่งออกมันถึงทำได้ยากก็เพราะด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยอันนี้เห็นชัดเลยเวลาที่บาทมันอ่อนเนี่ยทำไมส่งออกมันถึงทำได้ง่ายนะก็ทางกลับกันนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้บรรดาผู้ส่งออกข้าวไทยนี่เหนื่อยจนกระทั่งนะฮะนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเนี่ยร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยนะฮะพูดอย่างนี้เลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าแบงก์ชาติทำอะไรและผมก็ขี้เกียจบ่นแล้ว <laughs> ถึงขั้นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เคยบอกไปแล้วนะครับไม่ได้อยากเห็นหรอกครับเงินบาทแข็งหรืออ่อนนะฮะแต่อยากให้มันมีเสถียรภาพคือแข็งก็แข็งได้แบบเนียนๆนุ่มๆไออ่อนก็อ่อนได้ไม่ได้แบบปวกเปียกซะไปเลยแต่ว่าพออยู่ในกรอบที่มันอย่างเงี้ยไปได้นะคนส่งออกมันก็จะได้ทำส่งออกส่งราคากันได้นะครับเพราะเป็นเงินบาทอย่างนี้ผันผวนมากนะครับเวลาผู้ส่งออกเนี่ยนะตอนนี้เวลาเขาขายข้าวไปนี่นะครับเวลารับมายังไงขาดทุน ยังไงก็ขาดทุนนะครับบอกวันนั้นเนี่ยเราขายกันอยู่ที่เท่าไหร่36 บาทต่อดอลลาร์นี่ประมาณ 3-4 สัปดาห์ผ่านมานะครับวันนี้ถามว่าต้องขายเท่าไหร่33 บาทเท่ากับหายไปเท่าไหร่ดอลลาร์นึงหายไป3 บาทครับ นั้นคิดดูเองครับว่ามันจะขาดทุนขนาดไหนและกำไรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหถึงขั้นแบบว่า <laughs> นายกสมาคมนี่ผมไม่รู้ว่าแบงก์ชาติทำอะไรเพราะผมก็ขี้เกียจหมดแล้ว <laughs> ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะถามท่านผู้ชมครับว่าเนี่ยนะฮะ ใครคือผู้ที่ต้องดูแลเงินบาทให้มีเสถียรภาพมากที่สุดแบงก์ชาติหรือ รัฐบาลส่งเอาส่งเลยครับ ท่านผู้ชมคิดว่าหน่วยงานไหนที่ควรดูแลค่าเงินบาท ให้จัดการได้ดีที่สุดระหว่างแบงก์ชาติหรือรัฐบาลส่งนะครับถ้าใครคิดว่าแบงก์ชาติพิมพ์แบงก์ชาติครับถ้าใครคิดว่ารัฐบาลก็พิมพ์รัฐบาลส่งมาเลยนะครับดังนั้นด้วยสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ไอ้เป้าที่บอกว่าจะทำให้ประเทศไทยส่งออกข้าวในปีนี้ให้เป็น 8.2 ล้านตันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะต้องมาเสียเกมก็เพราะว่าเรื่องค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ดีๆมาแข็งค่าเอานะครับและตอนนี้ก้าวเข้าสู่เดือนที่9ถูกไหมฮะเนี่ยวันนี้วันที่9เดือน9ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ 3-4 เดือนถ้าสัญญามันยังแข็งอย่างนี้ต่ออีกนะฮะ 8.2 ล้านตันก็ไม่ถึงนะครับงั้นเรื่องนี้ถ้าจะแก้ปัญหาใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ส่งออกมันขายไม่ได้ถูกไหมฮะ ทีนี้เวลาจะแก้ปัญหาอยู่ตรงไหนทราบไหมฮะถ้าต้องการให้ส่งออกขายได้ทั้งที่บาทแข็งก็ต้องเกิดอะไรครับลดราคาข้าวในประเทศ นี่คือทางหนึ่งที่เขาพูดถึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เองนี่นะครับถ้าจะให้ปริมาณการส่งออกเนี่ยทำข้าวให้ได้เนี่ยนะฮะก็ต้องกระทบเป็นวงจรออกมาเลยคือตอนนี้พอต้นทางมันขายไม่ได้เนี่ยรายได้ไม่เข้าพอรายได้มันไม่เข้าทอนกลับมาเป็นค่าข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวสารกับข้าวเปลือกในไทยก็ต้องยังไงฮะก็ต้องลดราคาลงไม่งั้นแล้วต้นทุนเอาแค่เฉพาะต้นทุนของข้าวนะครับยังไม่ได้บวกเรื่องค่าเงินบาทนะฮะงั้นถ้าต้นทุนของข้าวเนี่ยต้องกดต่ำลงไปอีกให้ได้มากที่สุดพอจะชดเชยกับบาทที่แข็งแต่ถ้าปัญหาบาทตัดทิ้งไปกับอ่อนค่าไอเนี้ยไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องลดราคาข้าวภายในประเทศเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงครับมันก็สะเทือนไปถึงอะไรฮะราคาข้าวในประเทศลดลงราคาข้าวในประเทศลดลงเป็นไงฮะ ชาวนาที่ปลูกข้าวเองเป็นไงฮะ เขาก็ถูกกดดันราคาลงต่อถูกไหมเกวียนก็ต้องตกต่ออีกถูกไหมฮะเนี่ยมันเป็นวงจรรอบๆกันไปอย่างนี้เลยนี่นะฮะดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็คงต้องถามกันเยอะกันแล้วครับว่าตกลงแล้วใครจะช่วยเรื่องนี้กันแน่นะฮะระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ